ทีนี้เราจะได้วินิจฉัย กันถึงความว่างนี้ต่อไป ในข้อที่ว่าสิ่งที่เรียกว่าความว่างนี้มันไม่ใช่ความทุกข์เพราะนั้นจึงเรียกว่านิพพาน หรือถ้าเราจะเรียกไปในชื่อของ สิ่งที่เรายึดถือเคารพนับถือเช่นคำว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างนี้ เราก็ต้องมองให้เห็นหัวใจของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นความว่าง หัวใจของพระพุทธเจ้าก็ว่าง หัวใจของพระธรรมก็ว่าง หัวใจของพระสงฆ์ก็ว่าง นี่หมายถึงพระพุทธจริงพระธรรมจริงพระสงฆ์จริง ไม่ใช่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างปลอมๆเหมือนของคนโดยมาก นั่นไม่ใช่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จริงและเอาไปยึดถือ มันจึงถูกปลอมแล้วมันวุ่นมันไม่ว่าง ถ้าถูกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จริงมันก็จะต้องว่างไม่ไปไหนเสียไม่ไปทางอื่นได้ มีแต่เป็นไปในทางว่าง ทำไมว่าหัวใจของพระพุทธเจ้าว่าง ก็เพราะว่าหมดกิเลสหมดตัณหาโดยประการทั้งปวงไม่มีตัวตนที่ยึดถือ พระธรรมถ้าเป็นพระธรรมจริงก็หมายถึงตัวความว่างนั่นเอง เป็นผลเกิดมาจากการปฏิบัติ เป็นสิ่งที่รู้ถึงได้โดยการปฏิบัติถูกต้องถูกตรง สิ่งที่เป็นความว่างก็ปรากฏแก่บุคคลนั้นได้ พระสงฆ์ที่แท้จริงมีหัวใจว่าง คือไม่ยึดถือสิ่งทั้งปวงโดยความเป็นตัวตนหรือเป็นของของตน พระสงฆ์นั้นไม่ใช่ผ้าเหลืองไม่ใช่ร่างกายที่คลุมอยู่ด้วยผ้าเหลือง แต่หมายถึงคุณธรรมสูงสุดที่มีอยู่ในนั้น มันก็ได้แก่ความว่างอีกนั่นเอง เพราะฉะนั้นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จริงก็คือความว่าง ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราจะเกิดยึดมั่นถือมั่นด้วยคำว่าตัวตนขึ้นมาแล้ว เราอย่าได้ไปเอาตัวตนที่อื่นเลย จงเอาตัวตนที่ความว่าง เอาสมมติความว่างนั่นแหละว่าเป็นตัวตน อย่าไปตัวตนที่เนื้อหนังร่างกายหรือสิ่งนั้นสิ่งนี้หรือจิตใจความคิดนึกรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้ จงเอาตัวตนที่ความว่างจึงจะเป็นตัวตนที่ไม่ทุกข์ แต่ว่าการพูดอย่างนี้เป็นการสมมติความจริงนั้นมันเป็นตัวตนไปไม่ได้ เพราะนั้นว่าสิ่งที่เรียกว่า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หรือตัวตนหรือจิตจริง ธรรมะจริงหรืออะไรเหล่านี้มันมารวมอยู่ที่ความว่างหมด ถ้าไม่ใช่ความว่างแล้วเป็นของปลอม ปลอมคือทำให้บุคคลนั้นเดือดร้อนมีความทุกข์ไม่มีทางที่หลีกเลี่ยงได้ ทีนี้เราลองพิจารณากันดูต่อไปว่าความว่างนี้มันอยู่ที่ไหนเราจะไปหาที่ไหนพบ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าหัวเราะอยู่มากทีเดียว ท่านทั้งหลายทุกคนจงตั้งอกตั้งใจฟังให้ดี จงตั้งใจคิดนึกดูให้ดีพิจารณาดูให้ดีว่าความว่างมันอยู่ที่ไหน ลองยกมือคว้าออกไปจะถูกความว่างหรือไม่ หรือว่าเราจะพิจารณาเหลียวหน้ามองไปทางไหน มันจะเห็นความว่างหรือไม่ เราเอามือแตะที่จมูกที่หน้าผากของตัวดูว่าจะพบความว่างหรือไม่ ท่านทั้งหลายลองคิดดูว่าความว่างมันอยู่ที่ไหน ถ้ามีสติปัญญาพิจารณาแล้วจะพบว่ามันมีอยู่ในที่ทั้งปวง รวมทั้งใน ส่วนที่เราเรียกว่าตัวเราด้วย มันอยู่ในที่ทั้งปวงอยู่ในตัวเราถึงขนาดที่เรียกว่าไม่รู้จะอยู่กันอย่างไร คือมันอยู่มาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมแล้วอยู่จริงๆด้วยแต่เราหามันไม่พบ เหมือนกับคนโง่คนหนึ่งได้ยินเขาพูดถึงเรื่องหน้าผาก แต่มันไม่เคยเห็นหน้าผากมันก็ไม่รู้ว่าหน้าผากของมันนั่นมีอยู่แล้ว ไม่ต้องไปหาที่ไหนไม่ต้องไปศึกษาที่ไหน ถ้าฉลาดเอามือคลำดูมันก็พบหน้าผากของตัวที่มีอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่ฉลาดมันก็มองไม่เห็น เรานึกดูทีเถิดว่าใครคนไหนมองเห็นหน้าผากของตัวบ้าง แต่ถ้าได้กระจกเงามาส่องมันก็เห็นหน้าผากของตัวทันที กระจกเงานั่นแหละคือธรรมะ อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสแก่พระราหุลว่า ธรรมะนั่นคือกระจกเงาที่มีไว้สำหรับส่องให้รู้จักความจริง เช่นเดียวกับที่คนเขาส่องกระจกเงาแล้วมองเห็นหน้าของตัวเองได้ เดี๋ยวนี้เราไม่ส่องกระจกเงาของพระพุทธเจ้ากันเสียเลย มัวแต่ส่องกระจกเงาที่จะผัดหน้าผัดตาให้หลอกตัวเองและหลอกเพื่อนฝูงมากยิ่งขึ้นไปอีก ก็เท่ากับไม่ได้ส่องกระจกเงาของพระพุทธเจ้า ถ้าได้เอาธรรมะมาส่องเป็นกระจกเงาแล้วมันจะพบความว่างที่หน้าผากของตัวเอง หมายความว่าเราจะพบความว่างในตัวเรา พบความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในตัวเรา พบสุญญตาคือความว่างไม่ควรยึดถือแต่ประการใดเลยในตัวเรา เราหาพบได้ในตัวเรา มันมีอยู่ในตัวเรา ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว แต่เราไม่เห็นว่าเป็นความว่าง ท่านพิจารณาดูให้ดีว่าคำว่าเราเราในที่นี้มันคืออะไรกันแน่ ดังที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นว่า ความว่างนั้นเข้าเข้าใจถูกก็มีเข้าใจผิดก็มี เพราะฉะนั้นตัวเราก็เหมือนกัน เข้าใจถูกก็มีเข้าใจผิดก็มี ถ้าเข้าใจผิดก็ไปเอาร่างกายและจิตใจว่าเป็นตัวเรา ถ้าเข้าใจถูกก็เอาความว่างเป็นตัวเรา ที่เอาความว่างเป็นตัวเรานี่มันเป็นตัวเรา ของความว่าง ถ้าเรียกว่าเราก็แปลว่าเรียกอย่างสมมติ เพราะฉะนั้นตัวเราอย่างที่แท้จริงนี้มันไม่มีมันมีแต่ความว่างแต่เราสมมติเรียกว่าตัวเรา เมื่อเราทำตัวเราให้ว่างไปได้ดังนี้แล้ว สิ่งต่างๆมันก็ว่างตามไปเอง อะไรอะไรมันก็ว่างตามไปเอง ถ้าเราต้องการจะปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่า จงดูโลกโดยความเป็นของว่างแล้วก็จงดูตัวเราให้เป็นของว่างเถิดโลกทั้งหลายก็จะเป็นของว่างไปเอง สมตามที่พระพุทธองค์ตรัสว่าจงถอนอัตตานุทิฏฐิคือความตามเห็นว่าตัวตนเสียให้ได้เถิด ตัวตนก็จะว่างไป แล้วโลกทั้งหลายทั้งปวงก็จะว่างไป แล้วก็ไม่มีความทุกข์เหลืออยู่เลย อย่าได้เข้าใจโง่ๆว่าถ้าว่างแล้วก็จะพลัดตกลิ่วๆลงมาเหมือนกับตกจากฟากฟ้า นั่นก็ความเข้าใจเป็นตัวเป็นตนเป็นชิ้นเป็นดุ้นเป็นก้อนมันจึงตก แต่ถ้าเรามองเห็นตัวตนแท้ๆโดยความเป็นของว่างแล้วอะไรมันจะตกมันไม่มีอะไรจะตกมันเป็นของว่างไปด้วยกัน ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นของว่างไปด้วยกัน ไม่มีอะไรอยู่ไม่มีอะไรตกมันจึงเป็นความว่างที่แท้จริง